สวัสดีครับ เตรียมตัวตอนนี้สบายในตอนเปิดเทอมครับ การทำ line chat bot สำหรับการเรียนการสอนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนนะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ เราจะมา rerun นะครับ ระบบ line chat bot นะครับในการเรียนการสอนนะครับ ใครที่พลาดแล้วนะครับ สามารถที่จะเข้าเรียนในเย็นนี้ได้เลยนะครับ และพิเศษสุดก็คือนะครับจะมีการเพิ่มนะครับการทำ LIFF สแกน QR Code ใน chat bot ของเราด้วยนะครับ ซึ่งนะครับในบอทของเรานี้นะครับมีทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ นักเรียนสามารถแตะเข้าส่งงานได้ทุกรายวิชานะครับ เข้าเรียนได้ทุกรายวิชานะครับ เข้าสอบได้ทุกรายวิชาที่เราสอนนะครับ ดูคะแนนได้ติดต่อครูได้นะครับ และก็มาเพิ่มนะครับ สามารถที่จะสแกน QR Code นะครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างตัวบอทกันนะครับ นี่นะครับผมจะเปิดบอทขึ้นมานะครับนี่นะครับ จากนั้นนะครับถ้าแตะไปที่ส่งงานนะครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นักเรียนก็แตะคลิกเข้าไปที่ส่งงานนะครับ ก็สามารถเลือกนะครับ วิชาที่ส่งใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับนี่แล้วก็กดส่งงานไปนะครับ หรือนะครับการเข้าเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนก็เลือกเรียนนะครับ เราสามารถที่จะสร้างเป็น card message ในแต่ละรายวิชานะครับ เมื่อนักเรียนเข้าไปในแต่ละรายวิชานะครับ ก็จะเข้าไปสู่หน่วยการเรียนรู้นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ก็จะมีใบงานใบความรู้นะครับ ให้นักเรียนได้เลยนะครับ ในแต่ละหน่วยนั่นเองนะครับ แม้แต่การเข้าสอบเข้าดูคะแนนก็เช่นเดียวกันนะครับ หรืออยากติดต่อครูโดยตรงนะครับ ก็แตะไปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะแตะ โทรหาครูได้ทันทีเลยนะครับ แล้วนะครับฟีเจอร์ที่เพิ่มกันในเย็นนี้ก็คือการสแกน QR code นะครับนี่นะครับสมมติว่าผมแตะไปที่สแกน QR code นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับหน้าเปิดสแกน QR code ให้มาแบบนี้เลยสมมติว่าผมสแกนตัวนี้นี่นะครับ พอสแกนเสร็จเนี่ยเรียบร้อยนะครับตัวอย่างนี้ก็เป็น QR code นะครับช่อง YouTube อย่างนี้นะครับครูอภิวัฒน์นี่ครับสแกนปั๊บเนี่ยก็เปิดได้เลยนะครับ พอแตะลิงก์นี้ก็เป็นการเปิด YouTube ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็สบายมากเลยต่อไปนี้นะครับ การสแกน QR code นะครับ เราก็แค่นะครับใช้ตัวบอทนี้สแกนทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ครูนะครับไปดีไซน์ QR code เรื่องต่างๆ ในขณะการ สร้างเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนนะครับ นักเรียนก็แค่แตะตรงนี้ก็สแกนแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เย็นนี้เจอกันนะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับสำหรับ LINE chat bot สำหรับการเรียนการสอนแล้วค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ